รุก!
Channel.
ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมมีเกม บันทึกหมากของ เอ ไอ กับผู้เล่นโอเคมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ หมากสีแดงเป็น เอ ไอ นะครับ วันนี้หมากสีขาวนั้นเป็นของผู้เล่น playOK นะครับ สำหรับกระดานกระดานนี้จะ มีวิธีการถอดหมาก การปลูกหมากแบบไหนให้เราได้เอาไว้ศึกษากัน แล้วก็ได้รับชมเพื่อความเพลิดเพลิน เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ หมากขาวเปิดกระดานก่อนนะครับสำหรับผู้เล่น playOK เลือกเดินโคนตัวนี้ขึ้นมาเป็นตัวแรก ฝั่ง เอ ไอ ก็เลือกเดินโคนขึ้นมาเป็นตัวแรกเหมือนกันครับ เดินม้าขึ้นมาสำหรับผู้เล่น playOK เอ ไอ ขึ้นเบี้ยตัวนี้ ครับ ต่างฝ่ายต่าง ผูกหมากกันครับช่วงต้นเกม เอ ไอ จะเล่นเป็นม้าเทียมหรือเปล่าสำหรับเกมนี้ เปิดเบี้ยตัวนี้ขึ้นมา เอ ไอ กินตัดเลยครับ เอ่อ ขออภัยครับ อืม เปิดเบี้ยตัวนี้ขึ้นมานะครับ อืม ขออภัยครับ ท่านผู้ชม เอ ไอ ใช้เบี้ยตัวนี้กินตัดเข้าไป อ่า โอเค ผู้เล่นโอเค ใช้เบี้ยตัวนี้กินตัดเข้ามา เอาครับ มีการปะทะกันตั้งแต่ต้นเกมครับ อ่า เดินโคนตัวนี้ขึ้นมาเพื่อ ผูกเบี้ยไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ นะครับ หนุนกำลังด้วยเม็ดครับสำหรับ เอ ไอ เดินม้าขึ้นมา เปิดหมากตรงนี้ขึ้นมาครับสำหรับผู้เล่น playOK เอ ไอ ก็ยังไม่ทำอะไรนะครับ จะเล่นเป็นม้าเทียมเหมือนกันหรือเปล่าครับสำหรับกระดานนี้ จะผูกหมากเป็นม้าเทียมกันหรือเปล่าครับ เอ ไอ ขึ้นเบี้ยตัวนี้ โอเค เดินโค้งที่มัน ไว้รับมือครับ เอ ไอ โดดม้าขึ้นมา เอาละครับ เอ ไอ เดินม้า น่าจะพร้อมบุกไปแล้วนะครับ สำหรับทั้งทั้งสองฝ่าย ผูกหมากเป็นรูปลักษณะม้าเทียมนะครับ เอ ไอ เล่นเบี้ยก้ามปูขึ้นไป เลือกยันครับ เดินเรือมาตำแหน่งนี้ครับสำหรับ เรือของผู้เล่น playOK เอ ไอ ขึ้น สีเบี้ยไปแล้วครับโอ้โห จะถอดหมากผู้เล่นโอเค ยังไงครับเนี่ยสำหรับ เอ ไอ กระดานนี้ เอาละครับ เอ ไอ เริ่มบุกทางปีกขวาของกระดานขึ้นไป ฝ่ายผู้เล่นโอเคกินตัดเข้ามา เอ ไอ ใช้โคน กิน เอาละครับโยนโคนเข้ามาแรกครับไม่สนใจไหม เอ ไอ เอ ไอ ถอยครับ อืม ครับเริ่มมีการ แลกกันครับสำหรับ ขอบกระดาน เริ่มถอดหมากกันแล้วครับ กินตัดเข้าไป ฝ่ายผู้เล่นโอเคจะ ถอดหมากบุก ของ เอ ไอ เข้ามาได้ยังไงนะครับ โดดม้ามาครับ มาครับ กินตัดไป ไหน เรือตัวนี้อาจจะสร้างความ เอ่อ กดดันให้กับขุนของฝ่ายผู้เล่นโอเคได้นะครับ โอ้โหเปิดอย่างนี้ เอ ไอ เดินเดินเรือมาลุกเลยไหม ไม่เหลือครับ เอ ไอ ซ้ำลุกด้วยเรือครับขนาดเรือ โอ้โห กินม้าเข้าไป อ่าครับกระดานเริ่มโล่งแล้วครับมาถึงจุดนี้ เอ ไอ ลุกหนึ่งที ไปไหนครับ ขึ้น โอ้โห เอ ไอ ตื้อลุกหนึ่งที เอ ไอ โดดมาตรงนี้ขึ้นมาหวังจะกินโคนฟรีครับ ทำไงครับโคนบอก ใครจะให้กินฟรี เอ ไอ ตื้อลุกอย่างนี้ครับโอ้โหเอาละครับ จะจบที่จุดไหนครับเนี่ยกระดานนี้ อือหือแล้วเม็ดยืนอยู่อย่างนี้นะครับ อืม ลุกหนึ่งทีครับ โอ้โหไปกลับไปกลับสักพักครับสำหรับช็อตนี้ ลุกนะครับ เหมือนกำลังยั่วประสาทของฝ่ายผู้เล่น playOK อยู่ครับ เอ ไอ ไม่ ไม่ตื้อครับทีนี้เดินเรือมากด ท้ายของขุนไหมครับ โอ้โหแล้วเม็ดตัวนี้เดินในตำแหน่งสวยจริงๆแล้วม้าก็ยืนในตำแหน่งที่ดีนะครับ อือหือลุกจนนะครับ จังหวะนี้ ก็เป็นการทำลุกจนนะครับ ด้วย เม็ดนะครับ โอ้โห สุดท้ายมาจบที่พระเอกเราก็คือเม็ดนะครับ ยืนเด่นสง่าอยู่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่มีความสนุกสนานนะครับสำหรับ เกมถอดหมากของ เอ ไอ นะครับผมถอดหมากเพื่อที่จะเข้าไปทำลุกจนนะครับ สอบสานกันนะครับ ระหว่าง เรือสองตัวนะครับ แล้วก็ ม้าแล้วก็เม็ดนะครับ ผมก็เป็นอีกเป็นอีกหนึ่งกระดานที่มีความสนุกสนานมากเลยนะครับ ผม เราได้เห็นทั้งการผูกหมากในในสไตล์ม้าเทียมนะครับ แล้วก็การ ถอดหมากเข้าโจมตีในรูปแบบของม้าเทียมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่น่าศึกษามากนะครับ ผม ยังไงรุก Channel ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้เล่น playOK ทุกท่านนะครับต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับที่ได้ที่ได้เล่นหมากรุกด้วยกัน แล้วก็สร้างสรรค์เกมแบบนี้ เอาไว้ให้พวกเราได้ศึกษาและก็ได้เรียนรู้กันนะครับ แล้วก็ได้เอาไว้รับชมเพื่อความเพลิดเพลินนะครับสำหรับผู้ที่รักและก็ชื่นชอบนะครับผม แล้วก็เป็นวิทยาทานให้แก่ผู้ที่เริ่มสนใจนะครับ ในการที่อยากจะเล่นหมากรุกไทยนะครับ ให้เก่งๆนะครับผม สำหรับรุก Channel ก็ต้องขอ ฝากเพื่อนๆพี่น้องๆที่กดเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหา บันทึกหมากแบบนี้ให้มาให้เพื่อนๆพี่น้องไว้รับชมกัน ตลอดไปนะครับผมสำหรับรุก Channel ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
รุก Channel.